สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา Vlog ของ KANYAPHAK ค่ะ
Oh yeah.
วันนี้ Vlog ของเรานะคะ จะมีการวางแผนแบบไหน จะออกแบบแบบไหนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อ้าวมาแล้วเหรอ นั่งสิพวกเราจะถ่ายอะไรบางอย่าง คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้าง โอเคค่ะบอส เพื่อการถ่าย Vlog ของเรา ฉันได้เตรียมแผนดีๆไว้ 2-3 อย่าง มาค่ะ แผนแรกของเราก็คือ แผนการเรื่องหน้าตาผ่านไปก่อน พวกเรามีอย่างอื่นที่ต้องทำนะ แผนที่ 2 เรามาแนะนำตัวกันไหม ทุกคนในห้องรู้จัก KANYAPHAK กันแล้ว ฉันเห็นด้วยกับแผนของคุณ บางคนก็อยากรู้จักคุณ งั้นคุณเริ่มแนะนำตัวเลย มาค่ะ เรามาแนะนำตัวเกี่ยวกับ KANYAPHAK กันค่ะ ชื่อ KANYAPHAK โสภารัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปาย เกิดวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2548 อายุ 18 ปีค่ะ แนวหนังที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์เกาหลีนะคะ แล้วก็ซีรีส์จีนโบราณค่ะ ชอบฟังเพลงแนวไหน ก็คือชอบฟังเพลง R&B Pop แล้วก็ Post Punk Revival ค่ะ สิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ สิ่งที่ชอบก็คือชอบหมา ชอบสีที่ดูสดใส ไม่มืดครึ้ม ชอบอยู่บ้าน ชอบอยู่กับเพื่อน ชอบนอน ชอบดูหนัง ชอบวาดรูปค่ะ สิ่งที่ไม่ชอบนะคะก็คือไม่ชอบหนอนค่ะ ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบความลำบาก แล้วก็ไม่ชอบส่งงานครูค่ะ ลักษณะนิสัยนะคะ เป็นคนใจเย็นค่ะ รักสงบ ร่าเริง มองโลกในแง่ดีค่ะ มาเริ่มแผนที่ 3 กัน แผนนี้คุณวางแผนมายังไง สำหรับแผนที่ 3 นะคะ ฉันคิดว่าเป็นเรื่องการเรียนต่อค่ะบอส พวกเราก็อยู่ม.6 กันแล้ว ไหนคุณมีเส้นทางอะไรบ้าง แล้วคุณเลือกเส้นทางไหน มาดูเส้นทางของเราและทางที่เราเลือกกันค่ะ เรายื่นรอบ portfolio ไป 3 ที่ แต่ว่าติดอยู่ที่ 2 ที่นะคะ ที่แรกที่เราติดนะคะ ก็จะเป็นคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ที่ที่ 2 ที่เราติดนะคะ ก็จะเป็นคณะครุศาสตร์สาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ส่วนที่ที่เรายื่นไปแล้วไม่ติดนะคะ ก็คือคณะเทคนิคการแพทย์สาขาเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ แล้วทางที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นคณะครุศาสตร์สาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ยินดีด้วยกับว่าที่คุณครูสาว เป็นไงบ้างคะกับแผนการ Vlog ของ KANYAPHAK ไม่มีอะไรมากแต่เราได้รู้จักกันไปสักเล็กน้อยแล้วสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย